สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายนงพามาเบิ่งต้นดอกจาน ต้นจาน ต้นจานอยู่หลังบ้านกำลังออกดอกค่ะ กำลังออกดอก กำลังงามค่ะดิ ดอก เบิ่งดอกกำลังงาม ดอกสดใสมากๆ เลยค่ะ ดอกจาน ปีนี้ยายนงก็ตัดกิ่งทางพู้นออกนะคะ ก็เลยเหลือแต่ทางพี้ ต้นจานเป็นไม้ยืนต้น ต้นจานนี่เป็นไม้ยืนต้น เป็นไม้มงคลเด้อค่ะพี่น้อง เป็นไม้มงคล เรียกทรัพย์ ยายนงกับโอ้นี่แหละค่ะ เพิ่นบอกว่าต้นจานถ้าปลูกไว้หน้าบ้านเนี่ยจะเป็นไม้มงคล เรียกทรัพย์เข้าบ้าน ยายนงเพิ่นเอามาปลูกทางหลังบ้านเนาะค่ะ ปลูกทั้งหน้าทั้งหลังก็เรียกทรัพย์ได้หมดละเนาะค่ะ เป็นไม้มงคลเรียกทรัพย์เข้าบ้าน เพิ่นบอก ดอกของ ดอกสีสดสวยงามมากๆ สามารถเอาไปต้มเป็นน้ำดื่ม เป็นน้ำชาดื่มได้เด้อค่ะ นี่ ดอกดื่มเป็นน้ำชา หรือว่าเวลาเฮาท้องอืด ท้องอืด ท้องเฟ้อ ก็เอาดอกจานนี่แหละค่ะ เป็นสมุนไพรธรรมชาติของเฮานี่ละ ที่เอาไปต้มแก้ท้องอืดได้ แก่น สำหรับแก่นต้นจานเนาะ แก่นนี่ค่ะ เฮาก็ไปถาก ถากแล้วฟันเอาไอ้แก่นนี่ไปต้มแก้ปวดฟันไหมค่ะ สมัยก่อนเนาะ เพิ่นก็เอาใส่ยาสมุนไพรที่หานำบ้านเฮานี่แหละค่ะ เป็นต้มแก้ปวดฟัน ใบมันนี่ก็แก้ท้องอืดท้องเฟ้อ ต้มแก้ท้องอืดท้องเฟ้อได้คือกันค่ะ ต้นดอกจันเป็นไม้มงคล ที่มีสรรพคุณมากมาย มีประโยชน์มากมายคือกันค่ะ ประดับบ้านให้สวยงาม สวยงามกับใบ กับสีดอกของต้นจานนี่สวยมากๆ ค่ะ ลำต้นนี่มันจะบ่ตรงนี่ค่ะ ต้นจานนี่ ลำต้นมันจะคดไปหั้นคดไปนี่ ธรรมชาติตกแต่งมาเนาะค่ะ มันจะบ่ตรงเลี้ยวขึ้นไปคือไม้อื่นเด้ค่ะ จะบิดจะงอตรงหั้นหม่องนี้ สวยงามมากๆ นะคะ ต้นจานหรือต้นทองกวาว ต้นทองกวาวเฮา แต่บ้านเฮาจะนิยมเอิ้นว่าต้นจานเนาะค่ะ กำลังออกดอกสวยมากๆ เลยค่ะพี่น้องเอ้ย นกว่ากันก็มาเกาะมาจิก อยู่ประจำทางหน้าบ้านยายนงนี่แหละค่ะ ออกดอกมาได้ 2-3 ปีนี่แหละค่ะ ที่ก็ออกดอกต้นจานนี่ เพิ่งออกดอกได้ 3 ปีนี่แหละค่ะ ประดับความสวยงามมากๆ เลยค่ะ มื้อนี้ก็ยายนงก็พามาเบิ่งส่ำนี้ก่อน ว่าเห็นดอกย่างมาหลังบ้าน เห็นมันงามเนาะ ดอกจานกันแล้วออกดอกมันงาม ยายนงก็เลยเก็บภาพบันทึกภาพให้พี่ให้น้องเบิ่ง ดอกจานไม้มงคลเรียกทรัพย์ ยายนงพามาเบิ่งส่ำนี้ก่อน สวัสดีค่ะ